บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
เป่าใส่ไส้
รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC ตอนนี้บล็อกก็เริ่มก่อแล้วนะครับผมจะก่อรอบ3ด้านนะครับผม ก่อกี่ก้อนเอ็กขึ้นไปกี่ก้อนเนี่ยเผยดิ
สี่
เอกกี้เผยก่อขึ้นไป4ก้อน4 4 6 เมตร 60นะครับผมเฮ้ย4 2 8 8 80เซนบ่
ประมาณ80 ถึง 100
อ๋อ ก่อประมาณเมตรนึงเนาะ
เฉลี่ยก้อนละ20ประมาณ80นั่นแหละ
ประมาณเมตรนึง
เกือบ
แล้วก็ต่อจากนั้นเป็นอะไรเป็น
เป็นไม้ฝา
อ๋อไม้ฝาเซรา
ดูเล่นทรายใหญ่เลย
เหมือนบ้านพี่น้องสามพอเลย
อ๋อเหรอ ดีดีดี
ไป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 
นี่ครับผมเอ็นไนครับเอกกี้ซียูก็ มันเสร็จแล้วมันคือ
ฮะ
เรียกบอกบอก
บ่ได้ เจ้าเอาหยัง เจ้าเอาน้ำผมอยู่บ่
มัน มัน
ฮะ
สูงต่ำเลย
นี่บ่
ตรงเอ็นเลยบ่ ตรงเนาะ ไอ้มันก้นโคโคตัวนั้น
ใช่
เออ ตัวเสร็จเมื่อกี้เนี่ย
นี่บ่
เออ มันเท่ากันหรือเปล่า
เกือบ
เกือบเหรอ อ๋อเกือบโอเค
ใกล้เคียง
เออใกล้เคียง
ได้บ่ล่ะ
อ๋อ
ได้เนาะ
อิฐบล็อกเบี้ยวเนาะ
ไม่เกี่ยว
เออ
ฝีมือ
เบี้ยวเลย
อ๋อเอ็นไน
เอ็นเลยอิฐบล็อกตัวนี้นี่
โทษบล็อกแล้วนะ
คงเหลือแค่
ไม่มีโทษบล็อกแล้วไปแล้ว
ยาไม่น่าเลย
อะไรก็ได้
คุณจะไปหาร้องเพลงร้องอะไรนะไม่ได้นะ โอเคครับ FC ฝากไว้สวัสดีครับ
ไอโทน
อยากจะกินนมแมว
วันนี้เสร็จแล้วเปล่าดิบล็อกแล้วเนี่ย
ฮะ
วันนี้เสร็จแล้วบล็อกเสร็จแล้วเปล่าเสร็จแล้ว
เหรอ
วันนี้บล็อกก็เสร็จนะเสร็จไม่เสร็จ
เฮ้ยทนทน
เสร็จแต่เราไม่เก่ง
น่าจะไม่เก่ง
เอ๊ะ
โอ้ยมันไม่หยอกมัน เดี๋ยว ป๊อกกันลง เตรียมตัว
คุณดมหาอะไรเนี่ย
นี่
มาลุยงานกันนะ FC
อืม อืมอืม อืม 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 เดี๋ยวโชว์หน่อย
โชนหัวหน้าแล้ว โชนหัวหน้าแล้วแต่เล็กต่างๆแล้ว
โชว์แล้ว เดี๋ยวไอ้มันกับอ้วนมากเหรอ เดินตรงไม่เป็นเหรอ นะตั้ง เดินตรงๆเลยเร็ว อ๋อเดี๋ยวเนี่ยอ๋อ
เด็กเติบมาแล้ว
โอ้เจอหินเลย
หินถ้าจะดีอะกรองก็กรองแป๊บเดียวกรองนะ ไม่เสียเวลานานมากกรองแป๊บเดียว หา สวิงอ่ะร่อนแป๊บเดียว
หาสวิงกิ้งมาร่อน
มันง่ายกว่ากันเยอะมันไม่ต้องเสียอารมณ์กับหินอ่ะ
โอ้โหหินเพียบเลยโอ้ ตีไม่ลงเลย
เพราะว่าก็เทผสมกับหินนะมันจะหินเยอะไง
หินเพียบเลยเอาเจออีกแล้วเฮ้ย ไม่ลงเลย ไหนวะนี่หินนี่ โอ้หินก้อนเบ้อเร่อเลย เสียลมเลย
นะครับผม
โอ้มันก็ไม่ได้แล้วทีนี้โอ้ยหินหล่น
มาแล้วมาแล้ว
เสียลม
นะ
เสียลมหมดเลย
เชือกเลย
มาเดี๋ยว
อะไรเอามือจกเลย
จกเลย
อ่ะ กำเลยอ่ะกำเหมือนกำขี้อ่ะ
โอ้หิน
กำแบบถุงกางเกงนี่
อ่ะเอ๊ะมา
กำแล้วถูก โอ้ย
ใช้มือสิ
เฮ้ยโทรศัพท์ใครเนี่ย ของพี่เอกเหรอ
มีคนโทรมาป่ะ
เปล่ายังไม่ได้ปล่อยคลิปเลย
เดี๋ยว
เท่านี้
อ่ะยัง
เอาเราตั้งกล้องก็ได้มั้ง
มาเดี๋ยว เดี๋ยว มานี่มานี่
ตายเถอะพระสงฆ์ โอ้ยเข้าหน้า
คลิปนึงก็ใกล้เสร็จแล้ว
โอ้ย
เข้าหน้าหมดแล้ว เอาแด้
ทับไป
เอาเด้
ระวังปูนนะข้างหลังนะ
เล่นขี้
สีอยู่โอ้มันเร็วกว่าเยอะเลย แบบนี้ดีกว่า เออ เออ
แล้วคือจบยังไงให้มันเข้ามือผม
เฮ้อะ
เอาได้
ง่ายอยู่ตาย เดี๋ยวค่อยแต่งเอาเนี่ย
ค่อยแต่งงานอะไรนะ
แต่งงาน แต่งปูน
เตรียมตัว 3 2 1นี่พี่เอก
เอาดิเอาดิ
เอาได้
มานี่มานี่
เอาแล้ว
มารูปหน่อยแล้วจากรูปหมา ขนนุ่มมากเลยนะบนตู้
อ่ะ
ตรงนี้ที่นี่
ไป
เอาแล้ว
อ๋อลูกของผมพอดีบอกแม่น
อะไร
ถอยเองครับ
ระวังเปียก ร้อนขนาด
เอาแด้
มา เอาตั้งไม้ไว้เออ
ดูครับ
เพื่อนๆโทรศัพท์เอา
เอาไปไกลไปทำงานเลย เอ้ยเอาบังถือค่อย
อยู่นี่
เออ
อุ้ยมันอะไรสูง
จำโทรศัพท์เจ้าของไม่ได้อีกแล้วเอาเตรียมเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เกินแล้วเกินแล้วพี่บ่าว
นี่
จะมาแล้ว นี่แหละกับการ
เฮ้ย
โดนแล้วโดนแน่
น้องเอิร์ธเกือบแล้วน้องเอิร์ธเกือบ
บล็อกมันตรงบอก มันหมุนเบี้ยวไปเบี้ยวมา
โคตรเหลี่ยม
เดี๋ยวเรียกยัง ลีลาแล้ว
อะไรอะ
มันก็เบี้ยวแต่ของผม
จะเป็นกี่หลัง เนี่ย
เบี้ยวนะ
โอ้โห
นิดหน่อย
อ่ะพี่เอิร์ธโหลดได้พี่เอิร์ธ
ต้องโยนเลยเหรอ
อุ้ย
ยัดเข้าไป
อุ้ยอุ้ย
เต็มเลยไม่หมอ
ตายแล้ว
ต้องกดไลค์ให้ทุกคนพี่บ่าวทำอะไร
เอ้ย
ยังเหรอ
ยังยังยัง
เอาแด้
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดำ
ปังปัง
ขอต้อนรับเข้าสู่
ล่าสุด
โอเคครับโดนยิงซะงั้น
อ้าว
เออ
ไอ้ก้อนเดียวนะ
อะไรทำไมไหน ไหนอ่ะเฮ้ยเย้ เออ ศิลปะศิลปะอะไรยะ
เป็นศิลปะ
เออทำไมเป็นศิลปะ เออ
มันไม่ปากมันเปิดแล้ว
โอเคนะครับผม
นี่คือเสร็จแล้ว
อยากเออเดี๋ยวแห้งแห้งมันแห้งก่อน เดี๋ยวค่อยเอาปัดเอา
ฝั่งนี้พี่เอกก็
น่าจะปัดทวน
เกือบจะครบแถวแล้ว
เดี๋ยวแต่งกันแต่งกัน เดี๋ยว
เดี๋ยวเริ่มจะ
เออ
ยอดเลย
เอ้ย เอ้ย
ยกให้เป็นหัวหน้าช่าง ช่างเลยอ่ะช่างมันเถอะ
ตกหมดแล้ว
เดี๋ยวค่อยแต่งทีนะ มันก็โอเคอยู่ โดนยิงก่อน
ยิงก่อนเหรอ
ถึงจะสวย โอเครอครับสวัสดีครับ